สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้พบกับคุณครูอุ๊อีกแล้วนะคะ ในห้องเรียนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้เรายังอยู่ในบทที่สอง เรื่องของการบวกและการลบจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน อยู่นะคะ แต่เราจะเรียนกันข้ออะไรนั้นไปดูค่ะ คราวที่แล้วนะคะ นักเรียนเรียนเรื่องการบวกโดยใช้เส้นจำนวนแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหาผลบวกโดยใช้แผ่นตารางบ้างค่ะ ไปดูซิว่า เอ๊ะ ไอ้เจ้าแผ่นตารางมันคืออะไร เด็กๆ เห็นพี่นกฮูกไหมคะ พี่นกฮูกถืออะไรอยู่ สีเหลืองๆ สีเหลืองๆ เป็นแผ่นๆอันนี้แหละค่ะลูก เขาเรียกว่าแผ่นตารางนะคะ แผ่นตารางก็จะมีแผ่นตารางร้อย แผ่นตารางสิบ แล้วก็แผ่นตารางหน่วย แผ่นตารางร้อยก็คือแผ่นใหญ่ๆ มีช่องเล็กๆอยู่นะคะ ทั้งหมดหนึ่งร้อยช่องเล็กๆด้วยกัน เราจะเรียกเขาว่าแผ่นตารางร้อยนะคะ ส่วนแผ่นตารางสิบ ก็จะเป็นแท่งนะคะ เป็นแท่งๆ มีอยู่สิบช่องเล็กๆ ที่คุณครูชี้อยู่นี่นะคะ เรียกว่าแผ่นตารางสิบนะคะ หนึ่งแท่งจะมีค่าเท่ากับสิบนะคะ ส่วนตารางหน่วยเป็นแบบนี้ค่ะเด็กๆ เป็นช่องเล็กๆ ช่องเล็กๆนะคะ อยู่แยกกัน เราจะเรียกเขาว่าตารางหน่วยนะคะ อ่า เด็กๆดูนะคะเอ่อข้อนี้ดูก่อนนะคะ ดูสีเหลือง ดูแผ่นตารางสีเหลืองก่อน แผ่นตารางสีเหลืองเนี่ย มีแผ่นตารางร้อยอยู่หนึ่งแผ่น ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยนะคะ ส่วนแท่งสีเหลืองๆ หรือแผ่นตารางสิบ มีอยู่สองแท่งนะคะ แท่งละสิบก็มีค่าเท่ากับยี่สิบ แล้วตารางหน่วยก็จะมีอยู่เจ็ดช่องเล็กๆ นับดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เราเอาแผ่นตารางทั้งสามชนิดนะคะ มารวมกัน หนึ่งร้อย บวก ยี่สิบ บวก เจ็ด ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นตัวเลขออกมานะคะ แผ่นตารางสีเหลืองนี้มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มารวมกับแผ่นตารางสีฟ้านะคะ แผ่นตารางสีฟ้า แผ่นตารางร้อยจะมีสองแผ่นด้วยกัน เด็กๆเห็นไหมคะ มีสองแผ่น มีสองแผ่น เขียนเป็นตัวเลขก็คือสองร้อยนะคะ ตารางสิบ แผ่นตารางสิบมีแท่งเดียวก็คือสิบ เห็นไหมคะ ส่วนตารางหน่วยนับสิคะ มีช่องเล็กๆกี่ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีแปด เราสามารถเขียนเป็นตัวเลขได้ เห็นไหมคะ สองร้อยบวกสิบบวกแปด เจ้าแผ่นตารางสีฟ้านะคะ มีค่าเท่ากับสองร้อยสิบแปด เอามารวมกัน แผ่นตารางสีเหลือง เอาแผ่นตารางสีเหลืองกับแผ่นตารางสีฟ้ามารวมกัน อ่า เด็กๆก็ดูเอาแผ่นตารางร้อยก่อน สรุปแล้วแผ่นตารางร้อยเนี่ยมีสามแผ่น ก็เท่ากับสามร้อยถูกไหมคะ แผ่นตารางสิบ อ่า มี มีสองแท่ง สีเหลืองมีสองแท่ง สีฟ้ามีหนึ่งแท่ง ก็เป็นสามแท่งนะคะ ก็เป็นสามสิบแล้ว แต่ว่าเรามาดูที่ตารางหน่วยค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ ตารางหน่วยเนี่ย เราจะต้องเอาสีฟ้ากับสีเหลืองมารวมกันให้ได้สิบก่อนนะคะ จะได้ขึ้นเป็นแท่งใหม่ออกมานะคะ ตารางหน่วยของสีเหลืองมีเจ็ด ตารางหน่วยของสีฟ้ามีแปด เราก็นับเอาสีฟ้าเพิ่มไปอีกสาม มันก็จะได้เป็นสิบ ตอนนี้เรามีตารางสิบอยู่สี่แท่งแล้วนะคะ ก็เป็นสี่สิบ ทีนี้ที่เหลือของสีฟ้านะคะ ที่เหลือจากการเอาไปรวมกับสีเหลืองนะคะ ก็จะเหลือตารางหน่วยอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลืออยู่ห้าหน่วยนะคะ เหลืออยู่ห้าหน่วย เราก็จะเขียนได้ว่าตารางร้อยคือสามร้อยบวกกับตารางสิบคือสี่สิบและตารางหน่วยก็คือห้าเอามาบวกกันสามร้อยบวกสี่สิบบวกห้าก็เท่ากับสามร้อยสี่สิบห้าใช้ตารางเป็นตัวแทนในการนับในการบวกนะคะ ดังนั้นจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบวกสองร้อยสิบแปดจึงเท่ากับสามร้อยสี่สิบห้าโดยใช้วิธีการบวกจากการนับตารางนั่นเองนะคะเด็กๆอ่าเรามาทดสอบความเข้าใจกันค่ะ ลองฝึกไปเรื่อยๆนะคะ คณิตศาสตร์เด็กๆต้องฝึกนะคะ มาดูข้อนี้ค่ะ มาดูตารางสีเหลืองกับตารางสีฟ้า ตารางสีเหลืองมีตารางร้อยหนึ่งแผ่นก็มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อย ตารางสิบ มีห้าแท่งนะคะ ก็มีค่าเท่ากับห้าสิบ นะคะ ก็คือใช้ตารางเขียนแทนตัวเลขนั่นเองนะคะ ตารางหน่วยมีค่าเท่ากับ หก หนึ่งร้อยบวกห้าสิบบวกหกก็เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบหก นะคะ สีฟ้าก็เช่นเดียวกันนะคะ ตารางร้อย มีหนึ่งแผ่นเท่ากับหนึ่งร้อย ตารางสิบ มีเจ็ดแท่งก็เท่ากับเจ็ดสิบ และตารางหน่วยมีสองนะคะ ก็เท่ากับสอง เอาทั้งสองสีมารวมกันจะเห็นได้ว่าตารางร้อยเป็นยังไงคะ มีสองแผ่นและตารางร้อยก็เป็นเท่าไหร่คะลูกช่วยคุณครูสองร้อยเนาะ สองร้อย แล้วเด็กๆก็เอาตารางสิบ มารวมกัน ตารางสิบมีกี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง มีสิบสอง มีสิบสองก็เท่ากับเท่าไหร่คะ มีสิบสองแท่งเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาหนึ่งร้อย ถ้าเราได้หนึ่งร้อยเราก็เอาหนึ่งร้อยมาบวกเพิ่ม แปลว่าเราจะมี เราจะมีตารางร้อยเพิ่มอีกหนึ่งแผ่นเป็นสามร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้ว ก็จะเหลือตารางสิบ สองแท่งก็คือยี่สิบ อ่า มาดูตารางหน่วยสิคะ ตารางหน่วยมีทั้งหมด แปดใช่ไหมคะ เหลือแปดนะ เนี่ยเห็นไหมคะ ตารางหน่วยนับไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตารางหน่วยก็เป็นแปด เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบว่า หนึ่งร้อยห้าสิบหก บวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ใช้ตาราง แผ่นในการนับนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สามร้อยยี่สิบแปด ค่ะเด็กๆ อ่า ข้อนี้ก็เสร็จค่ะ อ่า มาดูข้อต่อไปค่ะ มาดูข้อต่อไป ดูที่ตารางสีเหลืองก่อนนะคะ แผ่นสีเหลือง แผ่นสีเหลืองเนี่ย มีสองแผ่นก็เท่ากับสองร้อย เอามารวมกับแผ่นสีฟ้าที่เป็นตารางร้อย ก็เป็นสามร้อย คุณครูเขียนตรงนี้นะ อ่า เอาตารางร้อยก่อนคุณครูรวมกันได้สามร้อยละ เสร็จแล้วมาดูตารางสิบมีกี่แท่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ แปด มีแปดแท่ง ก็เท่ากับแปดสิบ อ่า แล้วมาดูตารางหน่วย ตารางหน่วยมีเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ๋อ ได้อีกสิบแล้วนะคะ ก็เอาไปใส่ในตารางสิบ แล้วก็จะเหลือหน่วยอยู่สองหน่วยด้วยกันค่ะ ที่ไม่ครบสิบนะคะ เหลือหน่วยอยู่สองหน่วย เพราะฉะนั้น เอาสามร้อยนะคะ บวกกับเก้าสิบ เพราะว่าเมื่อกี้นี้เราบวกเพิ่มอีกสิบนะ แปดสิบบวกสิบเป็นเก้าสิบนะคะ แล้วก็บวกอีกสอง ก็จะได้เท่ากับ สามร้อยเก้าสิบสองค่ะ มาดูข้อต่อไปค่ะ ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆฝึกและทำความเข้าใจไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเด็กๆจะทำได้นะคะ อ่า ฝั่งนี้ค่ะ สีเหลืองดูตารางร้อยมีสามแผ่นนะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ คุณครูนับไว้ก่อน ว่าได้สามร้อย เดี๋ยวเราค่อยบวกเพิ่มเอานะคะ อ่า เรามาดูตารางสิบค่ะ ตารางสิบมีกี่แท่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นับสีฟ้ารวมไปเลยนะคะ เก้า สิบ อ่า คุณครูได้ คุณครูนับมาถึงตรงนี้นะคะ เป็นสิบแท่ง คุณครูเขียนไว้ก่อน บวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็จะเหลือตารางสิบอยู่สามแท่งใช่ไหมคะ ตารางสิบเหลืออยู่สามแท่ง คุณครูเขียนไว้ก่อน สามสิบ แล้วมาดูตารางหน่วยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ ยังไม่ครบสิบ เอาไปรวมกับตารางสิบไม่ได้ ก็ยังคงเป็นตารางหน่วยอยู่ที่เก้านะคะลูก อ่า เอาตารางร้อยรวมกันนะคะ ปรับมาจากตารางสิบนะคะ จากสามร้อยปรับมาจากตารางสิบได้อีกหนึ่งร้อยก็จะเป็นสี่ร้อย เราก็เขียนสี่ไว้ก่อน สี่ ตารางสิบคือสามสิบ ก็เขียนสาม ตารางหน่วยก็คือเก้า ข้อนี้หนึ่งร้อยแปดสิบสองบวกสองร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะ ตอบสี่ร้อยสามสิบเก้าค่ะ อ่า มาตรวจสอบความเข้าใจกันค่ะ ตรวจสอบความเข้าใจอีกนิดนึง ทบทวนอีกเพิ่มอีกสามข้อนะคะ ตารางสีฟ้าที่เป็นตารางร้อยมีสองเท่ากับสองร้อย อันนี้ก็มีสองเท่ากับสองร้อยนะคะ เขียนไว้ก่อน สองร้อย อ่าขอโทษค่ะ สี่ร้อย สี่ร้อย คุณครูลบก่อน เดี๋ยวเด็กๆงง อ่า สี่ร้อย นะ เอาเฉพาะตารางร้อยก่อนนะคะ เสร็จแล้วมานับตารางสิบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า แปดสิบ แปดสิบ ดูตารางหน่วยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ค่ะ สี่ร้อยบวกแปดสิบ บวกเจ็ด เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะ อ่า ข้อนี้ค่ะ ตารางร้อย หนึ่งร้อย กับ หนึ่งร้อย มีสองแผ่นก็เป็น สองร้อย เขียนไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตารางสิบ ว่าเวลานับแล้วจะได้อีกหนึ่งร้อยไหมนะคะ ตารางสิบ ฝั่งนี้มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้ว ฝั่งนี้อีกเป็น เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า คุณครู คุณครูนับถึงตรงนี้นะ นับถึงตรงนี้นะคะ อ่า ก็เพิ่มเป็นอีกร้อยแล้วนะคะ เราจะได้ตารางร้อยอีกหนึ่งแผ่น ก็เป็นหนึ่งร้อย เสร็จแล้วยังเหลือตารางสิบอีกสามแท่ง มันไม่ครบร้อย เราก็ใส่ไว้ในตารางสิบ มีสามแท่งก็สามสิบ ตารางหน่วยก็มานับช่องที่แยกๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อ่า สรุปแล้วเราจะได้ตารางร้อยเนี่ย สามร้อยละ เพราะว่าเกิดจากการนับตารางสิบไปสิบแท่งใช่ไหมคะ ก็เป็นเอามารวมกันค่ะ เป็นสามร้อยสามสิบห้า เนี่ยคือผลบวกจากการใช้ตาราง ในการหาผลบวกนะคะ อ่ะ อีกข้อหนึ่งค่ะ ข้อสามนี้นะคะ สองร้อยสามสิบห้า บวก สามร้อยห้าสิบห้า อ่า ดูตารางร้อยก่อน ตารางร้อยฝั่งนี้มีสอง ฝั่งนี้มีสาม รวมกันแล้วก็เป็นห้าใช่ไหมคะ เด็กๆ ก็เป็นห้า มีห้าแผ่นก็ห้าร้อยนะคะ เสร็จแล้วมาดูตารางสิบ ฝั่งนี้มีสาม สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ อันนี้ไม่ถึงร้อยนะคะ ไม่ถึงร้อยเราก็ใส่เป็นตารางสิบไป อ่า ตารางหน่วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ้าว สิบพอดี เราก็เอามาใส่ในตารางสิบ จากแปดสิบก็เพิ่มไปอีกสิบก็เป็นเก้าสิบ ตารางหน่วยไม่มีแล้ว ไม่ ไม่เหลือแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้ห้าร้อยเก้าสิบนะคะ เลขหลักหน่วยเป็นศูนย์ เพราะว่าไม่มีช่องตารางหน่วยเหลือนะคะ เด็กๆพอจะเข้าใจไหมนะคะ เดี๋ยวลองไปทำแบบฝึกหัดทบทวนกันนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจให้วิดีโอคอลโทรหาคุณครูมาที่ไลน์ส่วนตัวได้ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ แบบฝึกหัดให้เด็กๆทำในหนังสือแบบฝึกหัดนะหน้าที่ สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด แบบฝึกหัดที่ สองจุดสอง การหาผลบวกโดยใช้แผ่นตาราง เด็กๆอย่าลืมขั้นตอนการทำนะคะ ถ้าไม่เข้าใจโทรมาหาคุณครูได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสอนเสริมเพิ่มเติมให้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ช่วยเด็กๆได้นะคะ เวลาแล้วค่ะ เจอกันในชั่วโมงต่อไปนะคะ เด็กๆและผู้ปกครองดูแลสุขภาพนะคะ บ๊ายบาย